บอกผีให้มันเลิกขี่คอผมก่อนทุกคน
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
หนักบ่าปะ
ยัง
The ghost here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look.
อีเวนต์ครูซิฟิก 25%
Maybe it will help your investigation.
วงเวทครับ เปิดไฟ What
อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงมัน หูฝาดมั้งน่าจะเสียงฉากมากกว่าหรือเปล่าไม่รู้ ได้ยินเสียงอะไรเหมือนกรอบแถวแถวเต็นท์เลยแต่ไม่รู้เสียงอะไร
พี่อาลุงคอหักไปแล้ว
ลุงนั่งหรือเปล่า
ยัง
ที่ลุงได้ยินแถวไหน
แถวแถวเกมไอแถวแถวเต็นท์อาหารนะตอนที่เดินผ่านวงเวทได้ยินเสียงดังกรอบขึ้นมาก็เลยน่าจะเป็นเสียงฉากมากกว่ามั้งไม่แน่ใจ
Picnic area
Picnic area เสียงดังเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว พอเห็นมันขึ้นเยอะปะ
ใช่ กราฟขึ้น10
แต่ผีไม่เห็นล่าเลย
Picnic area อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างซ้ายเนี่ยครับกำลังจะเดินไปดู นี่ไงโวยเลกิ้งเนี่ย ES 3
มึงจะบ้าเหรอแค่โยนของกราฟขึ้น10คืออะไร
โยนเพียบเลยเนี่ยนี่ก็โยน เบียร์ได้รูดเต็นท์มาเมื่อกี้
เอาครับพี่อยู่หน้าประตู
เต็นท์เหลืองเบียร์หยิบไปม่วงผม เอ้ย5เหรอ
3
3ทำไมมันตนจังวะเดี๋ยวเอาไปม่วงกัน
เบียร์ลืมกินยาเข้าไปนะ
ตนจะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันโยนอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันโยน2ชิ้นพร้อมกันเลยอ่ะ โหกราฟ
มันมี2ตัวป่ะเนี่ย
โหเดี๋ยวสติ
เบียร์ลืมกินยาเข้าไปอ่ะ
นะกินละ
Behind you
ตอบ
ตอบครับตอบ Spirit Box โอ้เบียร์มี Twin ด้วยว่ะ เยี่ยมเลย
เทเยปะ
มี ไม่มี ไม่มี นี่ต้องพึ่งพลอยแล้วว่ามี ghost orb ไหม
จากกล้องนี้ไม่เห็นนะ
อยู่ในเต็นท์นะเสียงมันตอบผมในเต็นท์เมื่อกี้
ในเต็นท์ก็ไม่เห็นนะ
โอเคอาจจะมี choice อื่นเช่นหนังสือ
เอาการเขียนไว้ยังอ่ะ
ทำไม ทำไมผีเขารูดเต็นท์สองเต็นท์เลยวะ มันไปรูดเต็นท์นู้นเฉยเลย
เอากางเขนไปยัง
ยัง fingerprint ยังไม่ออกนะ ไม่ออกหรือไม่มีไม่รู้
เฮ้ยไม่ให้ล่าล่าล่า ออกมาจากเต็นท์ที่วางกล้องไว้อ่ะ
โยนทูบ ชิบหายแล้วโยนทูบให้ผมที่
โรลีคามเนี่ย
แตก แหละ
ไหนอ่ะ
โรดีครับ
โยนทูบให้ทีแล้วผีอยู่ไหนอ่ะ
ผีฆ่าผมไปแล้วครับยังมี
เออ แตกคู่
อ้าวเบียร์ตายด้วยเหรอเบียร์อยู่ไหนอ่ะ
เบียร์อยู่ตรงถังที่ลุงเข้ามาเมื่อกี้
อ้าวเดี๋ยวคุณลากผีไปฆ่าเบียร์แล้วเหรอ
น่าจะทวิน เสียงเดินตอนหลังจากที่ลุงโดนล่าเอ้ยลุงโดนหักคอเสียงเดินไวขึ้น
คือผมเดินถอยหลังอยู่ผมไม่เห็นถังเลยนะแล้วเบียร์อยู่ข้างในเหรอเมื่อกี้
ข้างใน
ผมกำลังหาคนปาทูบอยู่ผมเลยเดินถอยหลังไปเบียดเบียดประตูแล้วถอยไปหาเบียร์เฉยเลย
เบียร์กำลังเอาไม้กางเขนมาโยนแล้วมันปิดประตูใส่หน้าเบียร์
What the fuck เบียร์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 ดูกราฟดิเบียร์
กาเพิ่งแบบ
ทำไมกราฟมันขึ้นแบบนี้ได้อะ
เออ
ทำไมมันเป็นสะพานแบบนี้
ก็ที่เบียร์บอกลุงไงว่าเบียร์เห็นมันหักคอลุงเสร็จอะ แล้วมันเงียบไปแป๊บหนึ่งอะแล้วอยู่มันก็เดินตุบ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 สับมาหาเบียร์เลยอะ
ไอ้สภาพแบบนี้ใช่ไหมที่หมายถึงกราฟ twin กันอะ
กราฟทีวีมันจะเป็นยึกยึก
อ่าคืองี้นะถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาล่าลุงเสร็จแล้วเขาหยุดล่าแล้ว แล้วเขาไปล่าเบียร์ต่อเพราะกราฟมันลงศูนย์แล้วเบียร์
ใช
เอ้ยกราฟมั่นลงศูนย์แล้วมันล่าต่อได้ไงอะ
กราฟมันลงศูนย์เสร็จแล้วมันก็ไปล่าเบียร์ต่อหลังจากนั้นไม่กี่วิอ่ะ
แปลว่ามันสลับตัวออกมาล่าดิใช่ไหม
ใช่แล้วคือมันหักตุกมันหักคอเสร็จแล้วมันหยุดล่าใช่ไหมลุงแล้วพอมันล่า
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ต่อมันเกิดตรงนั้นเลยไงมันก็เลยเห็นเบียร์
อ๋อ คือเอางี้ตัว ภาพที่ผมเห็นนะคือมันหาคอผมแล้วนะมันเดินไปทางแคมป์ไฟแล้วมันไม่ได้เดินเข้าไปหาเบียร์ในหลังถังเลยซ้ำทั้งนั้นนะถ้าเบียร์อยู่ในถัง
ใช่
เออ
แต่เราไม่รู้ว่าเขากลับไปที่ของเขาหรือเปล่าเพราะเขาเลิกล่า
เออไม่กลับไม่กลับพอเพราะว่าตอนที่ลุงโดนฆ่าเสียงหัวใจอยู่ยังอยู่ตรงถังเลยอ่ะไม่ไปไหนเลย
เออ เออ ผมเอา twin แล้วกันมันมียังไงมันก็โยนของใส่เบียร์พร้อมกันสองชิ้นเนี่ยที่ผมเห็น
เบียร์ลังเลระหว่างทวิงกับไอ้นี่ว่ะทวิงกับทะเย
มันไม่มีไทเยเบียร์
เยไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วใช่
ไทเยไม่มี choice spirit box
ไปตอบกลับบ้านละใครอยู่ก็อยู่ไปกู
โอเคงั้น Twin แล้วกัน
ไกล
พลอยเลือกอะไรไป
พลอยเลือกสปิริต
เออเป็นบ้าเหมือนกัน
เออสปีดก็น่าสนดีว่ะ
สรุปออก Mimic
พลอยไม่เห็นเลยเลยคือวางกล้องรอบเดียวก็คือเห็นตอนผีคลานออกไปจากห้องนั้นแหละ
ไก่เออ
Welcome back. There's some jobs ready.
เออว่ะลืมนึกถึงว่า
เราลืมคิดถึงโปรโตไกด์เลยอ่ะ
มัวแต่ไปคิดว่า
ลืมนึก
Twin เพราะก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันเป็น Twin ได้ไงแค่มันเลิกล่าแล้วมันกลับไปแล้วก็ฆ่าเบียร์ต่อเท่านั้นเอง
แล้ว แล้วไอ้กราฟ12 รอบอ่ะ
ไม่ผมเห็น